น้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหาย ทะทรงเป็นจอมทัพไทย มิ่งขวัญเหล่าทหาร จงรักภักดีอย่างยืนนาน เพื่อราชวงศ์จักรี ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ใต้ร่มพระบารมี กองทัพไทยสดุดี ถวายพระเกียรติด้วยชีวิน ทะทรงนำความร่มเย็น ความรักให้แผ่นดิน พ่อเดินก้าวไปทั่วทุกทิน พลิกฟื้นเป็นแผ่นดินทอง เจ็ดสิบปีที่พ่อทรงงาน ให้บ้านเมืองของเราเรืองรอง ประชาทั่วโลกแซ่สอง ในหลวงรัชกาลที่เก้า พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ ขอสัญญาจะเป็นคนดีของแผ่นดิน เพื่อประเทศไทยดำรง
สวัสดีครับ นี่คือเดินหน้าประเทศไทยครับ พูดถึงการเดินหน้าประเทศไทยการขับเคลื่อนประเทศหลักๆแล้ว ถ้ามองในมิติที่เกี่ยวข้องกับราชการนั้นจะมีงานอยู่สองส่วนครับ งานส่วนหนึ่งก็คืองานของฝ่ายบริหาร แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของราชการ งานราชการก็จะมีข้าราชการพลเรือนข้าราชการทหารข้าราชการในส่วนต่างๆ แต่ในมิติที่เกี่ยวข้องและใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดก็คือข้าราชการพลเรือน ซึ่งในโอกาสวันข้าราชการพลเรือนนี้ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากให้คุณผู้ชมได้ทำความเข้าใจ และรู้ซึ้งถึงเรื่องของข้าราชการพลเรือนมากขึ้น ไปติดตามเนื้อหาก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงเวลาของการสนทนาครับ การจัดงานวันข้าราชการพลเรือนมีขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง อันเป็นวาระครบรอบ ห้าสิบ ปีของการประกาศใช้กฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการพลเรือนฉบับแรก และเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เจ็ด ในพระมหาจักรีบรมราชวงศ์ซึ่งเป็นผู้ทรงวางรากฐานระเบียบข้าราชการพลเรือนไทย หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เห็นพ้องต้องกันว่าควรมีการกำหนดวันขึ้นมาเป็นวันข้าราชการพลเรือนเพื่อที่ทางราชการจะได้มีโอกาสเผยแพร่ผลงานของข้าราชการพลเรือนที่ได้ปฏิบัติมาให้ประชาชนได้รับทราบและเข้าใจบทบาทหน้าที่ของข้าราชการและเพื่อให้ข้าราชการพลเรือนทุกคนได้มีโอกาสทบทวนบทบาทหน้าที่ที่ผ่านมาเพื่อที่จะได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบทบาทหน้าที่ให้เหมาะสมและสอดคล้องกับการพัฒนาประเทศจึงกำหนดให้วันที่ หนึ่ง เมษายนของทุกปีเป็นวันข้าราชการพลเรือน ในวันข้าราชการพลเรือนในแต่ละปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะพระราชทานพระบรมราโชวาทแก่ข้าราชการพลเรือนเป็นประจำทุกปี เพื่อให้ข้าราชการพลเรือนใช้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ และเป็นแนวทางในการปฏิบัติราชการตามรอยพระยุคลบาทต่อไป และในช่วงนี้เดินหน้าประเทศไทยได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากท่านเลขาธิการกพนะครับท่านเมธินีเทพมณีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันข้าราชการพลเรือนนี้สำคัญยังไงครับ
สำคัญมากค่ะความเป็นข้าราชการเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องยึดมั่นในวิธีวิถีการทำงานที่จะต้องทำงานเพื่อสาธารณะนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยท่านทรงให้หลักในการทำงานนะที่จะต้องทำเพื่อสาธารณชน
ครับ
ในการปฏิบัติราชการนั้นอย่างยาวนานเพราะว่าในระบบการทำงานราชการนั้นมันไม่ได้เป็นเพียงเพียงวันเดียวใช่ไหมคะก็คือตลอดชีวิตของการทำราชการ
ครับ อืม
ดังนั้นข้าราชการแต่ละคนเนี่ย เวลาทำงานนั้นเราก็ต้องมีกลไกของการที่จะทำให้รู้สึกภูมิใจ
อืม
รู้สึกว่าสิ่งที่ได้ทำยากยิ่งนั้นคือมี ความมีจริยธรรมคุณธรรมด้วยนะคะพิสูจน์ได้เป็นที่ประจักษ์เป็นที่ยอมรับของประชาชนผู้รับบริการของเรานั้นเขาได้รับการยอมรับในระดับต่างๆนอกเหนือจากภาคประชาชนยอมรับแล้วรัฐบาลซึ่งจัดงานให้เขานะคะในวันข้าราชการพลเรือนซึ่งเป็นวันที่หนึ่งเมษายนโดยปกติของทุกปีเนี่ยเราก็จะต้องให้ขวัญและกำลังใจในระดับว่าเรายอมรับว่าสิ่งที่ท่านทำนั้นเป็นสิ่งที่ประชาชนยอมรับและส่วนราชการทั้งหลายก็เป็นที่ประจักษ์ด้วยกันแล้วก็ที่สำคัญมากเลยก็คือว่าเราได้นำผลงานของข้าราชการที่เป็นที่ประจักษ์เหล่านั้นเนี่ยมาจัดแสดงแล้วก็ให้บริการประชาชนในวันข้าราชการพลเรือนด้วยเพื่อเป็นการยืนยันและก็ตอกย้ำว่าสิ่งที่ท่านทำนั้นได้รับ
อืม ครับ
เสียงตอบรับที่ดีจากทุกภาคส่วนค่ะ
ครับ ครับท่านเลขาครับในงานมีอะไรมาโชว์บ้างครับ
มี นอกเหนือจากการที่เราจะให้เปิดบริการนะคะเป็นศูนย์บริการประชาชน ในรูปแบบของการทำทะเบียนต่างๆเช่นทะเบียนราษฎร์นะคะแบบประชาชนทำพาสปอร์ตนะคะแล้วก็ให้บริการในงานของการให้คำแนะนำปรึกษาต่างๆในเรื่องของแรงงานนะคะเราก็จะมีจัดเสวนา
อืม
จัดเสวนาวิชาการในเรื่องของศาสตร์พระราชาที่ข้าราชการเขาได้เอามาประยุกต์ปฏิบัติในการปฏิบัติงานมีการจัดนิทรรศการนะคะผลงานต่างๆของส่วนราชการที่ให้บริการต่อประชาชน
มีภาคบันเทิงบ้างไหมครับ บางทีไปงานก็อยากจะได้อะไรที่มันบันเทิงเริงรมย์หน่อยอยากเห็นข้าราชการมาทำอะไรให้ประชาชนแล้วดูแล้วสบายใจมีไหมฮะ
ค่ะ เรามีวงคอรัสของสำนักงานกพ
โอ้
แล้วก็ได้มีการจัดวงคอรัสเนี่ยมาจัดบรรเลง
อืม
นะคะเพื่อขับกล่อมให้ผู้ที่เข้าร่วมงานนั้น มีความรู้สึกดีนะคะมีความเข้าใจในงานของราชการนะคะเพลงในการจัดในวงคอรัสที่นำมาเนี่ยมีบางบางเพลงเนี่ยเราสำนักงานกพแต่งเองนะฮะ
ครับ
ค่ะ ชื่อเพลงจำขึ้นใจนะคะอยากจะขอประชาสัม้พันธ์นิดนึงนะคะเรา
โอ
search เจอได้ใน โลกโซเชียลมีเดียทั่วไปนะคะ ดังนั้นวงคอรัสนี้ก็จะเป็นวงคอรัสที่มาขับกล่อม
อืม
ในฐานะของสำนักงานกพเพื่อให้ บรรยากาศรู้สึกดีนะคะในการเข้ามาสู่การเข้าร่วมงานของเรานะคะ
ครับรวมไปถึงเรื่องของการพูดคุยการสัมมนาหรือมีงานในลักษณะที่ใหญ่ขึ้นเพราะว่าไม่ได้ไป showcase แห่งความสำเร็จอย่างเดียวบางครั้งบางทีองค์ความรู้ที่ผ่านมาจำเป็นจะต้องมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันด้วย
ใช่ค่ะในในวันงานเนี่ยเรามีการจัดกิจกรรมนะคะเริ่มตั้งแต่ตอนเช้าเนี่ยก็มีพิธีสงฆ์ก่อน
ครับ อืม
เนื่องจากว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งสำหรับข้าราชการพลเรือนเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
คือ สิ่งที่เราจะต้องยึดมั่นใน
อืม
ระบบราชการไทยเราก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการ
ครับ
ปกครองที่ในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะดังนั้นในกิจกรรมนี้ก็จะมีเรื่องพิธีสงฆ์มานำมาก่อนตอนเช้าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมของการมอบ
ครับ
เกียรติบัตรวุฒิบัตรโดยเราเชิญท่านนายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานของงานทุกๆปีค่ะซึ่งปีนี้เนื่องจากว่าวันที่หนึ่งเมษายนของเราเป็นวันเสาร์ใช่ไหมคะเราก็เลยกลับมาจัดงานในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะคะวันจัดงานท่านนายกมาเป็นประธานมอบวุฒิบัตรเกียรติบัตรให้ก็เป็นเกียรติประวัติสำหรับข้าราชการประมาณหกร้อยสิบสี่คนนะคะที่ได้รับ
อืม ครับ
วุฒิบัตรเกียรติบัตรอันนี้มาจากทุกกระทรวงทุกกรมที่ที่ได้รับการคัดเลือกขึ้นมาค่ะ
ครับ คัดเลือกกันยังไงและคนที่จะได้รางวัลอันทรงเกียรติแบบนี้ต้องมีคุณสมบัติยังไงเห็นบอกว่าศาสตร์พระราชาตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าถูกนำมาเป็นธงในการที่จะตัดสินแล้วก็ให้คะแนนกับ
ใช่ ค่ะ ใช่
บรรดาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆข้าราชการทั้งหลายที่จะเข้ารับรางวัลนี้และที่สำคัญก็คือว่าไม่ไม่ให้ผู้ใหญ่ให้เฉพาะกลุ่มข้าราชการที่กำลังทำงานกำลังมุ่งมั่นกันอยู่ด้วย
ถูกต้องค่ะเพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยถือว่าได้ผ่านสเต็ปขั้นตอนนี้ไปแล้วนะคะ
ครับ
ศาสตร์พระราชาที่พูดถึงนี่คือครองตนครองคนครองงาน
อืม อืม ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขที่ส่วนราชการทั้งหลายตั้งไว้สำหรับการประเมินนะคะ
อืม
น้องๆข้าราชการซึ่งจริงๆแล้วมีตั้ง สี่แสนคนนะคะ
โอ้โหสี่แสนเอาหกร้อยนี่ไม่ธรรมดานะคนที่ได้นะฮะ
ต้องใช่แน่ๆนะคะดังนั้นคนที่เราคัดขึ้นมาในกลไกการวัดผลในการครองตนครองคนครองงานตามศาสตร์พระราชานั้น
ครับ อืม
ก็จะได้รับความภูมิใจที่เป็นที่ยอมรับในส่วนการทำงานด้วยกันภาคประชาชนที่รับบริการเขาแล้วคัดเลือกเขาเข้ามาเข้าสู่การรับ วุฒิบัตรเกียรติบัตรอันเป็นเกียรติยศศักดิ์ศรีของข้าราชการคนนั้นนะคะและบันทึกอยู่ในประวัติที่เราเรียกว่ากพเจ็ดซึ่งเป็นประวัติการทำงานของเขาตลอดชีวิตสำคัญมากค่ะและประวัตินี้ก็จะใช้อ้างอิงตลอดไปนะคะว่าเขาได้
อืม อืม
รับการเชิดชู คุณธรรมจริยธรรมอันนี้รวมทั้งวิธีการทำงานที่ทุกคนยอมรับอันนี้เป็นเกียรติประวัติในชีวิตของเขาเลยค่ะ
ครับ ครับคนที่จะมาร่วมงานในในวันข้าราชการพลเรือนเนี่ย
ค่ะ
เป็นใครบ้างฮะเป็นข้าราชการอย่างเดียวหรือเป็นประชาชนหรือเป็นทุกๆคนสามารถที่จะไปร่วมกิจกรรมทั้งหมดได้เพราะว่าที่ฟังดูแล้วมีหลากหลายมิติมากที่ที่เราได้มีการดำเนินการในครั้งนี้
ใช่ ค่ะในส่วนของพิธีการเนี่ยเราก็เชิญกลุ่มข้าราชการแล้วก็
ครับ
ซึ่งมารับ วุฒิบัตรกิตติบัตรและผู้บังคับบัญชา
อืมมายินดีกับ
ผู้ที่เกี่ยวข้องกับเขาค่ะ
ครับ
มาซึ่งในกิจกรรมนั้นจะมีการเสวนานะคะ
อืม
จะมีการพูดคุยกันเรื่องศาสตร์พระราชานะคะ
ครับ
เราได้เชิญ ท่านวิทยากรซึ่งพวกเรารู้จักกันดีนะคะหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลนะคะ
ครับ
ซึ่งท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ครับ
ได้กรุณาให้เกียรตินะคะมาเป็นวิทยากรพิเศษบรรยายให้กับข้าราชการดีเด่นซึ่งสำคัญมากเพราะว่าท่านได้นำหลักการครองตนครองคนครองงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะ
อืม
มา กล่าวนำในเรื่องเหล่านี้แล้วก็ทำให้ข้าราชการมีกำลังใจในการทำงานด้วยค่ะ
ครับท้ายที่สุดนี้เนี่ยในฐานะที่ท่านเป็นข้าราชการคนหนึ่งอยากจะให้ประชาชนได้ได้สัมผัสได้เข้าใจแล้วก็ได้สะท้อนอะไรที่ให้ได้เห็นว่าที่ผ่านมาคนทำข้าราชการส่วนหนึ่งเอาละประชาชนก็บอกก็เป็นงานเหมือนกันแต่ต้องเป็นงานที่เสียสละเมื่อเทียบกับรายได้กับเอกชนแล้วอาจจะไม่ได้มากมายนะแล้วเส้นทางในการเติบโตเนี่ยต้องใช้เวลามากกว่าเอกชนซึ่งบางทีเนี่ยเอกชนมีนู่นนี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรได้เนี่ยนะครับอยากจะสื่อสาร
ใช่ค่ะ
อาชีพวิชาชีพข้าราชการพลเรือนให้กับประชาชนยังไงบ้างครับ
ค่ะ ประชาชนที่ได้เราอยากจะเชื้อเชิญท่านเข้ามาดูงานในวันนี้ด้วยนะคะในกิจกรรมที่เราทำที่คลองผดุงกรุงเกษมนี่นะคะแล้วก็จะได้เห็นบริการต่างๆที่เราพูดถึงว่าเป็นที่ประทับใจและพร้อมนะคะที่จะรับฟังว่าประชาชนอยากได้อะไรเพิ่มเติมในกิจกรรมเหล่านี้นะคะซึ่งสามารถจะให้คำแนะนำในบูธต่างๆของเราได้นะคะนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราอยากจะให้ท่าน
อืม ครับ อืม
มีมีเสียงที่จะทำให้ข้าราชการเนี่ยมีกำลังใจ
อืม
ในการทำสิ่งที่ดีให้ท่านต่อไปในฝากประชาชนนะคะว่าสิ่งใดที่เห็นว่าราชการหรือส่วนราชการหรือการให้บริการอันใดเนี่ยยังไม่สมบูรณ์ยังไม่ดีเพียงพอเนี่ยอยากให้ท่านช่วยกรุณาบอกนะคะแล้วก็ให้คำแนะนำในลักษณะของการประเมินในรูปแบบต่างๆนะคะอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ยอมรับว่าต้องยอมรับว่าเสียงประชาชนสำคัญมากดังนั้นรัฐบาลก็เปิดจุดต่างๆที่ให้ประชาชนเอ่อเรียกว่าให้คำแนะนำเข้ามาไม่ว่าจะเป็นศูนย์ดำรงธรรมใช่ไหมคะเอ่อจะเป็น call center หนึ่ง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 หรือว่าศูนย์รับบริการประชาชนในเรื่องความความเห็นต่างๆในภาคบริการของเราอันนี้เป็นสิ่งที่อยากให้ประชาชนช่วยกรุณาสนับสนุนด้วยแล้วก็ฝั่งราชการเราเนี่ยข้าราชการดีเด่นนี้ก็จะเป็นจุดสำคัญที่จะทำให้การดำเนินการเหล่านี้ต่อเนื่องไปโดยตลอดเพราะว่าเราจะมีงานอย่างนี้ทุกปีแล้วก็มีข้าราชการที่ได้รับการยอมรับเหล่านี้เข้ามาหมุนเวียนเปลี่ยนผันกันไปทุกปีที่จะมารับรางวัลซึ่งอันนี้ก็จะกลายเป็นจุดประกายให้คนที่ทำความดีทั้งหลายนะคะมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งที่ยากแล้วก็ต้องทำต่อไป อย่างยั่งยืนคือเราเรียกว่าต้องทำต่อไปจนจบนะคะไม่ได้ว่าทำแค่วันเดียวเพื่อรับรางวัลนี้ได้มีขวัญและกำลังใจที่จะได้ทำงานเหล่านี้เพื่อพวกเราตลอดไปก็ท้ายที่สุดนี้ก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะประชาชนให้เข้ามาดูงานเรามาร่วมกิจกรรมเราในวันที่
ครับ ครับ
สามสิบเอ็ด มีนาคมค่ะกิจกรรมก็จะเริ่มตั้งแต่เช้านะคะ ก็อย่างที่เราว่าก็คือตั้งประมาณสักแปดโมงเป็นต้นไปจนถึงสี่ ห้าโมงเย็นได้เลยค่ะแล้วก็ในส่วนของกระทรวงที่ได้สนับสนุนเราในการทำทำงานชิ้นนี้เราผัดหมุนเวียนนะคะกันตลอดเวลาทุกปีที่ผ่านมาก็คือสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะปีนี้เนี่ยเราก็จะมีกระทรวงแรงงานกระทรวงยุติธรรมกระทรวงวัฒนธรรมและกระทรวงวิทยาศาสตร์เป็นเจ้าภาพร่วมซึ่งอันนี้ก็สี่กระทรวงทุกปีผลัดเวียนกันมาเป็นเจ้าภาพก็ขอขอบคุณทั้งสี่กระทรวงด้วยค่ะ
ครับขอบพระคุณท่านเลขาเป็นอย่างสูงครับ
พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ พระองค์สถิตในหัวใจ ขอ